ช่วงนี้เจอแต่พลาสมาครับเพื่อนเพื่อน อันนี้เป็น LG รุ่น ห้าสิบ PT สามห้าศูนย์ อาร์ มาบ่อยช่วงนี้ครับ มาดูกันนะครับมันจะเสียอะไร ลูกค้าบอกไฟไม่เข้า ดังตุ๊บ บอกว่าไม่ติด เดี๋ยวเรามาเช็คไฟดูครับ เบื้องต้นก็มาเช็คไฟ วี เอส ดูก่อนครับ วิเคราะห์อาการเสียไม่ยากนะครับ แต่ว่า พอรู้ตัวเสียแล้วอย่างไวเมียนเสียรู้สึกจะซ่อมยากอยู่นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์มันฟิต มันถอดยาก ซิงค์เขาเฮ็ดมาดี เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเสียบปลั๊กดูก่อนมันจะดังต๊อกแต๊กนะ ส่วนใหญ่ เข็มมิเตอร์ไม่กระดิกเลย อ่า เดี๋ยวต้องเช็คดูก่อนว่า supply ปกติไหมก็น่าจะปกตินะครับ ถ้าเสียบปลั๊กแล้วเสียงต๊อกแต๊กแล้วก็สันนิษฐานเบื้องต้นได้ว่า ไวเมนน่าจะมีปัญหา ถ้าดังต๊อกแต๊กเนี่ยไฟสามร้อย สามร้อยแปดสิบห้าเนี่ยไม่ต้องวัดก็ได้ครับ มีชัวร์ๆอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กลองดูนะครับ ตอนถอดถอดสายไฟที่เชื่อมมาหาไวเมน จาก supply เชื่อมมาหาไวเมนถอดออกแล้ว แล้วก็จิ้มไฟไว้รอเลยครับ จิ้มไฟ วี เอส ไว้รอเลย รุ่นนี้ วี เอส อยู่ประมาณ เท่าไหร่ละเนี่ย สองร้อยห้าโวลต์ครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวเสียบปลั๊กลองดูนะมันจะขึ้นไหมไฟ โอ้ไฟขึ้นครับ ไฟขึ้นไฟ วี เอส มีก็ สันนิษฐานเบื้องต้นว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว Y มีปัญหาเดี๋ยวลองเช็คโอห์มดูก่อนนะครับ วัดเทียบโอห์มดูก่อนถอดปลั๊กแล้วค่อยวัดนะครับ วัดเทียบโอห์ม วิธีเช็คเบื้องต้นว่า ไวเมนช็อตหรือไม่ ให้ถอดสายตัวนี้ออกนะครับเพื่อนๆ <coughs> ถอดสาย ไฟจาก supply เชื่อมมาหาไวเมนแล้วก็ตั้ง R คูณหนึ่งวัดโอห์มครับวัดโอห์ม ก็เอาสายแดงหรือสายดำจับกาวก่อนก็ได้ แล้วก็มาวัดไปที่ ไฟ วี เอส ว่า J meter มันจะขึ้นไหม ถ้าขึ้นก็แสดงว่ามันช็อต มีการช็อตอยู่นะครับ ถ้าขึ้น ใหม่ครับ เมื่อกี้สายมิเตอร์หลุดหลวม หลุดไปข้างหนึ่งลองวัดดูใหม่เดี๋ยวเช็คสายมิเตอร์ก่อนโอเค วัดดู วัด จุดไฟ วี เอส เทียบกาว มิเตอร์ขึ้นอย่างนี้ก็คงจะไม่รอดแล้วครับเพื่อนๆ สลับทางดำจับกาวแล้วแดงมาจิ้ม ไฟ วี เอส โอเค รู้แล้ว รู้แล้วครับว่า ไวเมนช็อต ไวเมนถ้า LG เขาเรียกไวซัดประมาณนี้ครับเพื่อนๆ แนวทางการตรวจเช็คก็ ถอดพวกนี้แหละครับเพื่อนๆ อุปกรณ์ที่อยู่ในบอร์ดนี่แหละครับ ถอดตัวไหนบ้างไหนจะมาเล่าให้ฟังครับ ยกมาส่องไฟดูชัดๆเลยครับเพื่อนๆ อย่างพวกเนี้ย พวกไดโอด พวก ไอ จี บี ที พวกนี้ครับเนี่ยถอดออกมาวัดทุกตัวเลย ถอดยากสักหน่อยครับ ถ้าเป็นถ้าอยู่ตำแหน่งนี้ก็คงจะขันออกมา แล้วลอยขาแล้วก็ ออกมาได้นะ ไม่ต้องยกทั้งซิงค์ถ้าพวกอยู่ในหลืบๆอย่างนี้ต้องยกทั้งซิงค์ออกมา ทำเหมือนกันทุกซิงค์นะครับเพื่อนๆ ยกออกมาวัดตัวไหนเสียก็เปลี่ยน ถอดยังไงใส่อย่างนั้น <coughs> เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้อีกนะครับ ซิงค์ตัวที่อยู่กลางๆก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ต้องถอดออกมาหมดเลย พวก ไดโอด พวก ไอ จี บี ที อยู่ติดอยู่กับ heat sink นะครับถอด ลอยขาทุกตัวแล้วก็ ถอดพวกนี้ออกครับนี่จะง่ายกว่านะ ถอดตัวยึดนี่ตัวยึด ตัวยึดซิงค์นี่สี่สี่ สี่ฝั่งนี่ ฝั่งละสองขาเนี่ย สี่ขาเนี่ยถอดออกมายกออกมาเลยจะง่ายกว่า ถ้าเราขันอย่างนี้แล้วสอดไขควงเข้าไปยากแล้วหัวน็อตจะเสียด้วย ถอดออกมาวัดทุกตัวเลย ถอดวัดทุกตัวตัวนี้เหมือนกันครับเพื่อนๆมันจะมี ไอ จี บี ที มีเฟสมี ตัวนี้เหมือนกันเนี่ยครับเพื่อนๆอาจจะมืดหน่อยนะครับ แต่สื่อความหมายได้ว่าต้องถอดออกมาวัดครับเพื่อนๆแล้วก็สีพวกตัวสีน้ำเงินนะครับเพื่อนๆสีตัวสีน้ำเงินพวกนี้ ต้องเปลี่ยนให้หมดนะครับ ตัวนี้เป็นค่าหนึ่งศูนย์สองทุกตัวเลยนะ ไม่ไม่มีสามสามหนึ่งเหมือนของรุ่นอื่นยี่ห้อซัมซุงมันจะมีสามสามหนึ่งด้วย สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง ที่บอกสองศูนย์หนึ่งบอกผิดนะครับหนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สองครับเพื่อนๆมีประมาณสิบสาม สิบสี่ตัวนี่แหละครับเพื่อนๆถ้าเราซ่อมจบแล้วก็ต้องเปลี่ยนด้วยเครื่องจะได้ทนทาน หนึ่งศูนย์สอง หนึ่ง เค วี ขึ้นไปครับ ก็สามารถจะปิดงานได้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนยกชุดก็แพงลูกค้าจะ ไม่ไหวเราก็ไม่ไหวด้วยเพราะต้นทุนมันจะสูง คลิปนี้เป็นการแนะนำแนวทางสำหรับการซ่อมนะครับเพื่อนๆ ถ้าจะซ่อมให้จบก็ คงใช้เวลาแต่ต้องให้มันจบนั่นแหละ แต่คลิปมันจะ ไม่สละสลวย ก็ต้องขอจบคลิปตัวนี้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆช่างนะครับเพียงแค่นี้นะครับ